สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆจากช่อง Nok Lady Car 168 นะคะ วันนี้นกก็มาอัปเดตสต็อกนะคะ รถหมดสัญญาเช่านะคะ เป็นรถปลดระวางนะ สาขาบางนานะคะ ตรงนี้คือขายรถหมดสัญญาเช่าเป็นรถมือ2นะคะ ประวัติศูนย์แท้ทุกคันนะคะ พี่เดือนมกราคมนะคะ ปลายเดือนแล้วนะ ใครที่กำลังลังเลยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ที่ดูไลฟ์กันอยู่หรือว่าดูคลิปนะคะ ก็เข้ามาดูรถมาเดินชมอีกรอบหนึ่งได้นะคะ พี่ก่อนที่จะสิ้นเดือนนะ โปรโมชั่นนะคะก็เปลี่ยนไปทุกเดือนนะ รุ่นรถนะแบบรถก็เปลี่ยนทุกเดือนเช่นกันนะคะพี่นะอย่างเดือนนี้นะคะ เดือนมกราเนี่ยบอกเลยว่าราคาโปรโมชั่นสุดคุ้มนะสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อรถนะคะ ที่เป็นตัว Smart Cab เตี้ยปี 2021 นะคะ เกียร์ธรรมดาโฉมหน้านี้เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นยังมีให้กับพี่ๆได้เลือกซื้อกันอยู่นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 309,000 นะคะพี่นะ ราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ตอนนี้ลดเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ใครอยากได้โฉมหน้านี้นะคะ ปี 2021 นะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ เป็นล้อแม็กแบบนี้แล้วนะคะ พี่ๆสนใจซื้อติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะ รถปี 2021 นะ สีบรอนซ์เงินสวยๆ แบบนี้ค่ะ คุณพี่เครื่องยนต์ 2.4 ตัว Entry นะคะ เกียร์ธรรมดานั่นเองนะ ราคานี้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ 39,000 บาทราคาเริ่มต้นนะคะ และลูกค้าท่านใดที่อยู่ภาคใต้นะ 9 จังหวัดน้ำท่วมนะคะ ยังได้ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะ ถ้าพี่อยู่ภาคใต้ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาท ก็จะเหลือเพียง 299,000 เท่านั้นเองบอกเลยว่าโคตรคุ้มสุดคุ้มค่ะพี่ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ นกบอกเลยนะ และลดได้ทุกรุ่นด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะ Smart Cab นะถ้าพี่ๆท่านใดอยากทราบว่าตัวเองได้ส่วนลดเพิ่มไหมนะคะ ติดต่อสอบถามนกเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์ 0987942791 นะ 0987942791 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะพี่ๆอ่ะมากันต่อเลยนะคะ ตรงนี้เป็น Smart Cab นะที่เป็นตัว Prerunner เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อนะเป็น 4 wheel นะคะปี 2022 ใครกำลังมองหารถ Smart Cab ที่เป็นเกียร์ธรรมดาและได้ออฟโรดนะได้ 4 wheel นะคะติดต่อสอบถามมาได้รถมีเข้ามาใหม่ 2 คันด้วยกันนะคะ ปี 2022 เกียร์ธรรมดา 4 wheel ราคาอยู่ที่ 654,000 นะคะพี่นะสำหรับ 4 wheel 2 คันนี้นะคะ เราลอกสติกเกอร์ล้างขัดเคลือบทำสปาให้ทั้งหมดนะคะพี่เป็นรถสวยประวัติศูนย์นะคะสนใจซื้อติดต่อเข้ามาได้รถมีแค่ 2 คันเท่านั้นนะคะ เป็นรถปลดระวางนั่นเองค่ะนะสนใจ Smart Cab Prerunner 4 Wheel ก็ติดต่อมาค่ะนะ มากันต่อในส่วนที่เป็นรุ่น Prerunner เกียร์ออโต้นะเครื่องยนต์ 2.4 นะปี 2020 นะคะพี่ใครอยากได้โฉมหน้านี้นะคะ ติดต่อมาได้เลย รถเป็นเกรด A ไม่มีประวัติเฉี่ยวชนนะคะพี่นะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะคะ ราคาอยู่ที่ 44,000 นะ รับราคาได้รับปีได้รับสภาพตัวรถได้ซื้อได้เลยค่ะคุณพี่ รถไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะ ไม่มีการตัดต่อกรอไมล์นะ ไม่มีรถไฟไหม้ไม่มีรถน้ำท่วมนะคะ ของเราประวัติศูนย์แท้ทุกคันนะคะ เข้ารอบ ทุกการเช็คระยะเลยนะ เข้าศูนย์ทุกรอบการเช็คระยะนะคะพี่ ราคาดีด้วยนะ รถเกรด A นะคะ มาเชิญมาชมมาเดินเลือกทดลองขับที่โกดัง RDD สาขาบางนาได้เลยนะ โทรหานกได้เลยโกดังเปิดทุกวัน 9 โมงปิด 6 โมงเย็นนะคะ สนใจซื้อรถรุ่นไหนยังไงติดต่อมาค่ะอ้าวมากันต่อนะของตัว Vios นะคะ ก็มีโปรโมชั่นเช่นกันนะคะ สีบรอนซ์เงินปี 2021 นะ เมื่อวานนกเพิ่งเอาไปทำรีวิวนะ ใครอยากทราบ รายละเอียดนะ ภายนอกภายในตัวรถก็เข้าไปดูหน้าคลิปได้นะคะพี่นะ หน้าช่องนกเรดี้คา168 นะคะทำรีวิวตัว Vios ไว้ให้แล้ว ปี 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 นะ เราขายโปรโมชั่นเลย 295,000 นะคะ ใครไวใครได้นะคะ พี่เลขไมล์น้อยๆ รถสวยนะ ราคาดีด้วยเนาะอ้าวมาในส่วนตรงนี้เป็นรถตู้คอมมูเตอร์นะคะ เดือนนี้มีรถเข้า100กว่าคันนะ ใครสนใจเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดามีทั้งหมดค่ะ รถปี 2020 เครื่องยนต์ 2.8 นะคะพี่ สติกเกอร์ต่างๆ เราลอกออกให้นะคะ รวมถึงล้างขัดเคลือบทำสปาภายในให้ทั้งหมดนะคะ สนใจซื้อรถตู้ติดต่อมาได้เลย มีเข้ามา100กว่าคันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนกพาพี่ๆไปเดินทัวร์รอบโกดังเลยนะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวดูกันยาวๆไปเลยค่ะ สักครึ่งชั่วโมงนะ วันนี้จะทำคลิปด้วยความแบบว่า ยาวๆเรียวๆบ้างนะคะ พี่ปกตินกจะทำเฉพาะรุ่นหรือว่าแบบว่าทำแป๊บๆเนาะ10 นาทีอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวพาพี่ๆมาอัปเดตกันเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าแบบมีรถอะไรเหลือบ้างและรถอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะนี่อ่ะ Prerunner เกียร์ออโต้นะคะปี 2020 อย่างที่นกบอกนะ มีทั้งตัวมี Carryboy และไม่มี Carryboy นะพี่นะ สนใจรุ่นไหนยังไง ติดต่อสอบถามเข้ามาค่ะ รถยังมีขายกับพี่ๆอยู่ ซื้อสดไม่เก็บ VAT 7%นะ ต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ทุกรุ่นทุกแบบอ่ะมาในส่วนของรถบริการรับส่งนะนี่ตรงนี้นะเป็นรถหมดสัญญาเช่าของเราเหมือนกันค่ะ ถ้าพี่ๆต้องการซื้อเอาไปดัดแปลงทำ สร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ ติดต่อมามีมา 2 คันด้วยกันนะคะ แล้วก็ 4 ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะตัว Z Edition ปี 2020 นะตัว STD นะคะก็ราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ 374,000 นะรุ่นนี้นะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ รถล็อตใหม่มาแล้วนะเผื่อใครไม่ทันรถล็อตที่แล้วนะคะล็อตนี้มาใหม่มาเพิ่มแล้วสนใจก็ติดต่อสอบถามนกเข้ามาได้นะรถสวยๆประวัติศูนย์ค่ะคุณพี่สนใจรุ่นไหนแบบไหน ติดต่อสอบถามนกเข้ามาได้เลยนะคะ มาเดินเลือกเดินชมทดลองขับได้ค่ะนะคะ ใครมาจองก่อนได้ มีสิทธิ์ได้เลือกรถก่อนนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกรถก่อนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรถไมล์น้อยราคาถูกนะคะ ก็สามารถมาเดินเลือกเดินชมได้นะคะ พี่ๆนี่เข้ามาใหม่เพิ่มเติมแล้วสำหรับ 4 ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้ตัว STD นะคะ รอบที่แล้วนะมาแล้วก็หมดเลยนะใครจองไม่ทันมาล็อตนี้ค่ะ คุณพี่รถสวยเหมือนกันนะ สีขาวแบบนี้ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะ เป็นล้อแม็กแล้วนะคะ พี่ๆเลขไมล์ก็เริ่มต้นตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะ เดือนนี้มีรถเข้า 600 กว่าคัน เราขายกันเกือบหมดแล้วค่ะคุณพี่นะ เหลือแค่ประมาณสัก 200 คันได้นะคะ แต่ว่ารถของเรามีเข้าใหม่ทุกเดือนนะคะ พี่นะมีเข้าใหม่ทุกเดือนค่ะ เดือนหน้าเดือนกุมภาก็รถเข้าเยอะเช่นกันนะคะ แต่ว่ารถรุ่นไหนยังไงบ้างก็รอชมนะคะ เดี๋ยวนกจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆค่ะ คุณพี่นะอ้าวตัว Vios อย่างที่นกบอกนะคะก็มีเข้ามาเริ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ สนใจก็ราคาเริ่มต้น 295,000 สำหรับ Vios เครื่องยนต์ 1.5 ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะพี่นะนี่ตรงนี้ก็เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะ ตรวจสภาพแล้วราคาเปิดแล้วนะคะหรือว่าบางคันที่ยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นอยู่นะก็คือรถเข้าใหม่ราคายังไม่เปิดนะคะสนใจซื้อรถรุ่นไหนยังไง ติดต่อสอบถามนกมาได้เลยนะนี่ตัว Vios กองทัพ Vios นะเครื่องยนต์ 1.5 ปี 2021 นะคะราคาโปรโมชั่นเริ่มต้น 295,000 นะคะพี่ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ของเราเป็นราคาต้นทุนต้นทางค่ะนะคะ ซื้อสดไม่เก็บ VAT 7%นะต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยทุกคันนะคะ ต่างจังหวัดซื้อได้ นกมีบริการนะไฟแนนซ์วิ่งทำสัญญาให้ถึงที่ค่ะ คุณพี่นะคะสนใจรถเก๋งรถกระบะรถตู้ติดต่อมาได้เลยนะคะนี่รถของเรามีเยอะจริงๆนะเป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะ อย่างที่นกบอกนะ ราคาโปรโมชั่นทุกรุ่นทุกแบบนะคะพี่นี่สมาร์ทแคปที่นกบอกนะคะเริ่มต้นที่ 309,000 เท่านั้นเองโฉมปี 2021 ค่ะพี่หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ราคานี้นะคะรวมถึงตัว 4 ประตูเตี้ยตัว STD นะคะก็ราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นนะคะที่ 374,000 นะได้เครื่องยนต์ 2.4 ปี 2020 นะคะแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะ ด้านหลังมีแครี่บอยนะคะพี่ด้านหลังมีแครี่บอยนะคะถ้าพี่ๆไม่ใช้แครี่บอยก็เอาไปถอดออกได้นะคะ แต่ถ้าพี่ท่านใดที่ใช้งานแครี่บอยอยู่แล้วไว้บรรทุกนะหรือว่าไว้ให้ผู้คนนั่งก็ได้นะคะ ตรงนี้สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ใช้งานได้ทุกคันค่ะไม่มีพังนะคะพี่มีกุญแจล็อกให้ด้วยนะคะสำหรับตัว Carry Boy เนาะ พี่ๆท่านใดสนใจนะ มาเดินเลือกเดินชมได้เลยนะคะ โทรหานกได้เลยนะ 0987942791 นะคะพี่เบอร์นี้โทรหานกได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะนะคะ ต้องการเข้ามาดูรถที่โกดัง เดินเลือกเดินชมทดลองขับได้หมดเลยนะจ๊ะ ยังมาเลือกแล้วไม่ถูกใจไม่ต้องซื้อไปนะคะพี่นะเอาคันที่ชอบที่ถูกใจนะคะ ค่อยซื้อไปยังไงพี่เข้ามารถ 600 คันต้องมีถูกใจอยู่แล้วนะฝากไว้ด้วยกับตัว Prerunner นะคะโฉมหน้าปี 2019ตัวนี้ปี 20 นะโทษทีปี 2020 ค่ะคุณพี่นะ เป็นตัว E นะ เป็นตัว Prerunner เกียร์ออโต้นะคะ มีทั้งตัวมี Carryboy และไม่มี Carryboy นะคะ รถเป็นเกรด A ทั้งหมดค่ะคุณพี่ ไม่มีประวัติเฉี่ยวชนหนักนะคะ มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นเอง เรามีใบเคลมให้นะคะ ทุกจุดนะ เคลมตามใบเคลมได้เลยนะคะ พี่ๆ ไม่เก็บค่า Accept นะคะ เราฟรีค่า Accept ให้อยู่แล้วนะคะ ฝากนกเคลมก็ได้นะ หรือพี่ๆต้องการเอาไปเคลมเองก็ได้นะคะ ใบเคลมอยู่ได้ 2 ปีเนาะพวกสติกเกอร์ต่างๆ เราลอกออกให้อย่างที่บอกค่ะคุณพี่นะคะอ่ะนะตรงนี้ก็จะมีพวก ที่เป็น Smart Cab เกียร์ออโต้นะนี่สีขาวยังมีอยู่นะคะ Smart Cab เกียร์ออโต้สีขาวนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 357,000นะคะก็ใครสนใจนะที่เป็น Smart Cab เกียร์ออโต้นะคะก็ติดต่อมายังมีขายอยู่ค่ะพี่ๆนะนี่คือราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นนะคะ อยากได้รุ่นไหนแบบไหนบอกเลยว่าเดือนมกราเป็นเดือนที่พี่ๆไม่ควรพลาด เพราะว่าได้รถในราคาที่สุดคุ้มนะได้ราคาโปรโมชั่นทุกรุ่นทุกแบบนะคะ สนใจเข้ามาได้เลยค่ะ รถไม่มีรถไฟไหม้ไม่มีรถน้ำท่วมนะคะ พี่ของเราไม่มีตัดต่อกรอไม้นะคะ เป็นรถประวัติศูนย์แท้ทุกคันค่ะนะเป็นรถปลดระวางนะเป็นรถผู้บริหารขับขี่เป็นรถหน่วยงานต่างๆนะคะสนใจซื้อติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆเรามีรถให้เลือกมากมายหลายร้อยคันด้วยกันอ่ะนี่นะคือรถที่เรามีขายเดี๋ยวนกพาไปในโซนอื่นด้วยนะนอกเหนือจากตัว Prerunner ที่เป็นโตโยต้าแล้วนะก็ยังมี Isuzu ด้วยนะที่เป็นเครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ก็เป็นปี 2020 เหมือนกันค่ะ คุณพี่เลขไมล์ก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะราคาอยู่ที่ 524,000 นะคะ ซื้อสดไม่เก็บ VAT 7%นะ ต้องการจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ คุณพี่นี่โฉมหน้าแบบนี้นะ ใครที่เป็นสาวก Isuzu นะคะก็สามารถมาเดินเลือกเดินชมได้เลยค่ะ คุณพี่รถทุกคันประวัติศูนย์นะคะมาดูได้เลยถูกใจค่อยซื้อไปนะคะพี่ซื้อสดได้สุดคุ้มไม่โดนเก็บ VAT นะคะพี่นะราคาที่นกแจ้งหน้าคลิปก็คือเป็นราคาที่ตั้งขายเลยนะคะ นี่รถสวยๆเดี๋ยวเราจะล้างขัดเคลือบลอกสติกเกอร์นะคะก่อนส่งมอบให้กับพี่ๆทุกคันอยู่แล้วนะคะพี่เรามีเจ้าหน้าที่ที่เขาล้างขัดเคลือบนะทำสปาเบาะให้ทั้งหมดนะคะที่นี่เลยเนาะทุกคันของที่นี่เราล้างขัดเคลือบให้นะคะ ถ้าพี่ๆต้องการแบบรถสวยๆแบบว่ารับรถแล้วใช้งานได้เลยก็ฝากเราเคลมได้เลยนะคะพี่ๆอ่ะเนี่ยในโซนนี้ก็จะเป็นพวก Smart Cab ที่นกบอกนะคะก็จะเป็นพวกตัวเตี้ยเนาะเกียร์ธรรมดาปี 2021 นะสีบรอนซ์นะคะนี่ยังมีขายให้กับพี่ๆอยู่ค่ะพี่ๆนะราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะราคาเริ่มต้นปี 2021 ค่ะรถสวยๆแบบนี้เลยนะหรือว่าใครอยากได้รถสีเหลืองสีฟ้าใดๆมาถามก่อนนะคะราคายังไงมาพูดคุยกันนะคะพี่มีราคาให้ทุกคันค่ะ แต่วันนี้นกจะเปิด ในรุ่นที่นกจำได้นะ <laughs> ในรุ่นที่จำได้ก่อนนะคะที่สามารถเดินทำคลิปให้กับพี่ๆดูได้เรื่อยๆนะคะ ก็จะมีแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ Smart Cab เกียร์ออโต้นะก็อย่างที่บอกค่ะนะคะราคาเริ่มต้นที่ 300,000 กว่าบาทเนาะใครอยากได้รุ่นไหนยังไงติดต่อมานะคะพี่รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่ขายเกือบหมดแล้วนะคะมีช่องว่างมีที่โล่งบ้างแล้วนะเมื่อต้นเดือนนี่คือแน่นทุกจุดนะเพราะว่า600กว่าคันแน่นทุกจุดจริงๆนะคะนี่คือปลายเดือนแล้วนะคะพี่ใครที่ยังลังเลนะยังหารถหรือหาวันที่เข้ามาดูไม่ได้นะคะรีบมาดูค่ะคุณพี่นะก่อนที่รถจะหมดนะคะเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะล็อตหน้าไม่รู้ว่ารถรุ่นไหนแบบไหนยังไงนะคะแต่ละหน่วยงานใช้รถไม่เหมือนกันนะคะพี่บอกเลยว่ารถล็อตนี้เนี่ยเป็นรถที่สวยจริงนะเลขไมล์อาจจะเข้มนิดหน่อยนะคะในบางรุ่นแต่ว่าราคาพี่ได้สุดคุ้มแน่นอนนะอย่าง Smart Cab เนี่ยตอนนี้เหลือไมล์แสนกว่าจะถึง 200,000 กลางนะแต่ว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 309,000 นะพี่ปี 2021 นะนกจะเสนอขายมากรุ่นนี้นะคะเพราะว่ามันคุ้มจริงๆนะคะพี่นะเพราะว่าของเราบางรุ่นที่ปี 20 เนี่ยราคายังแรงกว่าเลยนะคะพี่นะบางรุ่นปี 20 ราคาแรงกว่าปี 2021 ถามว่าทำไมเพราะว่าอยู่ที่บริษัทจัดโปรนะคะพี่นะอยู่ที่บริษัทจัดโปรค่ะนะนกเป็นเซลล์ก็คือขายตามบริษัทแจ้งมานะคะราคาไม่มีบวกไม่มีลดนะคะพี่ไม่ต้องขอส่วนลดให้เหนื่อยนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเก็บเพิ่มเติมใดๆนะคะถ้าพี่ๆซื้อสดมีแค่ค่าโอน 2,700 ถ้าให้เราโอนให้แค่นั้นเลยค่ะคุณพี่นะไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะสนใจรถรุ่นไหนสอบถามมาได้เลยนะคะพี่ๆอ่ะมาในโซนนี้ก็จะเป็นโซนรถตู้นะที่นกบอกว่ามีเข้ามา100กว่าคันนะคะพี่นะกองทัพรถตู้ตรงนี้นะคะก็เป็นปี 2020 นะเกียร์ออโต้ราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ 992,000 นะคะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาราคาเริ่มต้นตอนนี้นะคะอยู่ที่ 964,000 บาทนะคะก็พี่ๆเข้ามาเดินเลือกเดินชมได้เลยนะใครที่กำลังหารถตู้ไปเปิดบริษัททัวร์หรือว่าวิ่งร่วมขนส่งใดๆหรือว่า วิ่งรับส่งนักเรียนนะหรือว่าซื้อใช้ในครอบครัวนะคะพี่ๆห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่ารถนี้เนี่ยรถมาสวยๆนะรถตู้ของเรานะบางรุ่นบางคันนะคะมีล้อแม็กแบบนี้นะภายในเป็นเบาะหนังมิกกี้เมาส์นะคะมีจอกลางให้นะคะบางรุ่นเป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะด้านในเป็นเบาะหนังแล้วแต่ว่าไม่มีจอนะนี่พี่ๆก็มาเดินเลือกเดินชมได้เลยนะโกดังเราเปิดทุกวันเหมือนที่นกบอกค่ะพี่ท่านใดต้องการมาเดินเลือกเดินชมด้วยตัวเองนะคะโทรหานกได้เลย 0987942791 นะคะเดี๋ยวนกพาพี่ๆมาเดินเลือกเดินชมทดลองขับได้หมดเลยค่ะอยากจะขับกี่คันอยากจะดูคันไหนแจ้งได้นะคะพี่เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะคะหรือว่าบริษัท RDD รถดีเด็ดนะคะพี่ๆจะมาเดิน walk in คนเดียวไม่ได้นะจ๊ะต้องมีเซลล์ดูแลนะคะนกแจ้งไว้เลยนะเพราะบางทีเนี่ยลูกค้าบางท่านนะคะมาแล้วไม่มีเซลล์ดูแลนะคะก็ อาจจะไม่ได้เข้าพื้นที่ถ้าไม่มีเซลล์ดูแลเนาะถ้าพี่มา walk in แล้วพี่นัดเซลล์ไว้เนี่ยยังไงพี่เข้าพื้นที่ได้แน่นอนนะคะและอีกอย่างหนึ่งเซลล์เขาก็จะดูแลพี่ๆกันนะคะก็เบิกกุญแจให้กับพี่ๆมาเดินเลือกเดินชมทดลองขับได้ด้วยนะคะถ้าพี่ไม่นัดเซลล์เนาะไม่มีเซลล์ดูแลก็เข้าพื้นที่ไม่ได้นะจ๊ะก็ประมาณนี้เนาะเงื่อนไขในการเข้ามาซื้อรถของเราไม่ต้องประมูลนะคะพี่เรามีราคาให้กับทุกรุ่นทุกคันนะคะพอใจคันไหนพอใจราคาไหนซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะสติกเกอร์เราลอกออกให้อย่างที่นกบอกนะคะถ้าพี่ๆไม่ได้รีบร้อนใจมากๆก็ให้ทางนกนะคะล้างขัดเคลือบลอกสติกเกอร์ทำสปาให้เรียบร้อยก่อนนะสักวัน2วันนะคะพี่แต่ว่าช่วงปลายเดือนตอนนี้เนี่ยคือรถล้างเยอะมากๆนะคิวเพียบเลยนะคะ เพราะว่า ปลายเดือนเนาะใครๆก็อยากจะซื้อรถกลับบ้านกันนะคะก็ยอดจะมาอัดอยู่ที่ปลายเดือนเพราะฉะนั้นปลายเดือนถ้าพี่ซื้อก็สามารถ มารีบจับจองดูก่อนได้นะแล้วเดี๋ยวต่อคิวล้างขัดเคลือบให้ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะอ่ะตรงนี้เห็นไหมเรามีรถเยอะมากนะสำหรับรถตู้นะคะบางรุ่นบางคันติดจองแล้วนะคะก็รอผลไฟแนนซ์ก็มีนะคะบางคันเต็นท์ซื้อไปกวาดไปก็รอรถเทรลเลอร์มาเอานะคะมันไม่ได้ว่างทุกคันอย่างที่พี่ๆเห็นจอดอยู่ตรงนี้นะบางคันมันติดจองแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้รับรถไปนะคะพี่ๆนะอย่างตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ขายให้กับลูกค้าทั่วไปอย่างเดียวนะคะพ่อค้าแม่ค้าเต็นท์เขาก็ซื้อกวาดไปเหมือนกันนะคะพี่เพราะฉะนั้นพี่ต้องรีบมาดูรีบตัดสินใจซื้อนะคะถูกใจคันไหนจะได้ไม่พลาดโอกาสนะคะพี่ๆนกแจ้งไว้หน้าไลฟ์แบบนี้เลยหน้าคลิปแบบนี้เลยนะนี่รถตู้เราเยอะจริงๆนะพี่ๆสนใจซื้อติดต่อสอบถามนกมาได้เลยนะคะนี่อ่ะนอกเหนือจากรถตู้แล้วนะคะนกยังมีรถ6ล้อนะราคาเปิดมาแล้วค่ะเริ่มต้นที่ 339,000 สงวนสิทธิ์ซื้อสดอย่างเดียวจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะจ๊ะตรงนี้รถสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะเป็นตู้บานสไลด์นะคะเป็นตู้ช่องๆแบบนี้เลยนะพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถ6ล้อนะเอาไปใช้งานในบริษัทวิ่งร่วมหรือว่าเอาไปขนของนะคะติดต่อมาเลยนะติดต่อมาเลยค่ะรถนี้มีเข้ามาแล้วนะคะเห็นว่าจะมาทั้งหมดกับ400คันนะนกก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนะแต่พี่เขาว่ามาอย่างนั้นนะคะแต่ว่าที่เข้ามาแล้วตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่20กว่าคันนะคะพี่ๆมาเดินเลือกเดินชมได้เลยมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะพี่ราคาเท่ากันแต่รถสภาพไม่เหมือนกันนะพี่มาเลือกก่อนเลยค่ะถูกใจป้ายทะเบียนไหนถูกใจคันไหนนะใช้แล้วสวยใช้แล้วป้ายทะเบียนเฮงใช้แล้วรวยนะร่ำรวยในธุรกิจมาเลือกค่ะคุณพี่มีโอกาสเลือกแล้วมาเลือกได้เลยนะจ๊ะตรงนี้เราไม่ได้ห่วงนะคะเข้ามาเลือกเลยค่ะอยากจะทดลองขับสัก 4-5 คันก็ได้นะคะพี่นะเอาคันที่สวยที่สุดถูกใจที่สุดไปได้เลยนะสนใจซื้อติดต่อนกมาค่ะซื้อสดไม่เก็บแวตนะคะพี่ถูกแล้วถูกลงไปอีกนะเพราะเราไม่เก็บแวตนะคะพี่นะถ้าพี่ๆซื้อเต็นท์ข้างนอกเนี่ยโดนแวต 7% นะคะพี่ลองคิดดูว่าถ้ารถ 500,000 โดนแวตอีก 40,000 นะแต่เราไม่เก็บนะคะพี่นะของเราเป็นราคา ถูกไปแล้วถูกเลยนะ ก็คือราคารวม VAT แล้วค่ะตรงนี้นะ เราไม่เก็บ VAT เพิ่ม ราคาที่แจ้งคือราคาซื้อขายกันเลยค่ะคุณพี่ มีแค่ 2,700 เป็นค่าโอนที่เก็บเพิ่มเติมเท่านั้นนะคะ เราไม่มีเก็บค่าอะไรเพิ่มเลยนะคะพี่เนาะตรงนี้อ่ะรถไม่มีประกันชั้นหนึ่งนะ ถ้าพี่ซื้อสดพี่ต้องซื้อประกันเอง ซื้อพรบเองนะคะ ถามว่ารถตรงนี้ไม่มีพรบใช่ไหมใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นพรบกลุ่มประกันกลุ่มนะคะ พี่พอรถมันปลดระวางมาปุ๊บเนี่ย ประกันกับพรบมันก็ถูกตัดนะ มันก็โดนตัดสิทธิ์มันก็คือรถเปล่าๆเดิมๆนะคะ ก็พี่ๆต้องไปซื้อเองเนาะในส่วนของประกันนะคะนี่รถ6ล้อเราเป็นประมาณนี้นะคะ สนใจซื้อติดต่อมาอ่ะเดี๋ยวนกให้พี่ๆดูสักนิดนึงเผื่อใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจกำลังมองหาใช้งานอยู่ก็ติดต่อมานะคะ มันเป็นตู้แบบเหมือนอลู